ในภารกิจที่ 3 ทั้งคู่จะต้องปลดปล่อยดวงวิญญาณนักโทษที่ได้รับความทุกข์ทรมานก่อนเสียชีวิต
เดินสำรวจภายในเรือนไทยชั้น2นี่สิครับว่ามีอะไรบ้าง
แต่หนูตื่นเต้นมาก
แป้งตัวเย็นมากพี่
ลองเดินเข้าไปดูสิครับ
แต่ว่ามีห้องข้างในเล็กๆอีกห้องหนึ่งพี่
ลองเข้าไปดูสิป่ะ
สุดยอดพี่
เป็นห้องโล่งๆใช่ไหมออน
ครับเป็นห้องโล่งๆพี่ แต่ร้อนมากเลยพี่ ไม่ได้ร้อนเพราะห้องมันอับนะพี่
ร้อนเพราะว่ามันกดดันอะ
พี่อยากให้ ออนนอนใต้ขื่อให้พี่หน่อยครับ
ในภารกิจนี้คุณมาริออนจะต้องลงไปนอนใต้ขื่อซึ่งคนโบราณเชื่อว่าจะทำให้ถูกผีอำนั่นเองครับ
ไม่ทำได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับต้องทำครับ
ทำอะไรอ่ะ
เนาะ นอนขวางขื่อใช่ไหมพี่
เราให้หนูอยู่คนเดียวข้างนอกเหรอ
ลองจินตนาการดูแล้วกันนะครับเพื่อ จะรู้สึกหรือเห็นอะไรบนขื่อ
ผมไม่อยากคิดแล้วพี่ตอนนี้ผมอยากออกมากเลยพี่
รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกคือมันอยู่ใกล้ๆอะพี่ ผมลุกแล้วนะพี่
สิเดี๋ยวสิ
ไอ้พี่
เดี๋ยวสิ แป๊บหนึ่ง ทำไมมีอะไร
ไม่มีพี่แต่ มันแวบมันเงามันวิ่งนะพี่
เมื่อนอนไปได้สักพักจู่ๆคุณมาริออนก็หยุดภารกิจเอาดื้อๆเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
มันรู้สึกไงออนอึดอัด
อึดอัดพี่ขาอ่อนแล้วพี่
แล้วเห็นอะไรแวบไปแวบมาบนขื่อนี่นะ
ครับ
โอเคอ่ะลุกขึ้นมา มันเห็นอะไรว่าไม่ยอมบอกพี่อ่ะ
เดี๋ยวขอออกไปข้างนอกแล้วค่อยพูดด้วยพี่
เอาอยู่ตรงนี้ มาพูดมา
เห็นเงาดำๆครับ เป็นเงาเหมือน แกว่งไปแกว่งมาตามขื่อครับ
ลักษณะเหมือนคนเปล่า
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนคน
ครับ
เห็นจริงๆไม่ได้ตาฝาด
ครับ
ทำไมหน้าซีดวะ
ซีดดิพี่ ผมอยากจะออกบ้านหลังนี้แล้วพี่
ที่แท้คุณมาริออนก็พบเจอเงาลักษณะแปลกประหลาดเคลื่อนที่ไปตามขื่อนั่นเองครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินออกมาครับนะ
พวกเขากำลังเดินไปยังห้องที่มีการสะกดดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างทุกข์ทรมาน
โอ้โห
โอ้โห
พี่ป๋องครับ
ภารกิจสุดท้ายของเราวันนี้คือการปลดปล่อยวิญญาณนักโทษที่ถูกขังไว้ในห้องนี้ให้เป็นอิสระ
เพียงแค่ทั้งคู่เข้ามาเห็นสภาพห้องก็ถึงกับถอดใจแล้วล่ะครับ
นั่งลงครับ
ครับ
เริ่มต้นจากการรินน้ำชายกให้เจ้าที่ครับ
ปิดก่อนดีกว่า ค่ะพี่
เสร็จแล้วก็ช่วยกันผ่าต้นกล้วยเพื่อปลดปล่อยนักโทษสู่การลงทัณฑ์ครั้งสุดท้ายครับ
พี่ป๋องมันเป็นสีแดงๆมันเป็นเหมือนเลือดอะ ยกไปไว้ตรงเก้าอี้ โอ้ย
ขึ้นไปหน้าที่เก้าอี้โยกเอาต้นกล้วยมาไว้ที่ตักครับ
ใช่ไหม เอาวางไว้บนตัก แบบนี้นะคะ
โยกเก้าอี้ไปด้วยครับ
ทั้งคู่ปลอกเปลือกกล้วยออกทีละชิ้นเป็นเคล็ดที่ให้วิญญาณปลดเปลื้องความทุกข์ทิ้งไปและทั้งคู่จะต้องส่งแรงปรารถนาให้ดวงวิญญาณไปผุดไปเกิดนั่นเอง
รู้สึกอะไรบ้างไหม
หดหู่นิดหน่อยแล้วก็ หายใจไม่ค่อยออก มึนๆค่ะ มึนๆเนาะ
ผมรู้สึกว่าห้องนี้ดีกว่าห้องเมื่อกี้อีกพี่
ไม่
โอเคอยากจะออกมายัง
อยากออกนะพี่
อยากออกยังแป้ง
ก็อยากออกแล้วค่ะ
อ่ะลุกขึ้นมาครับเดี๋ยวทีมงานไปรับตรงลานกว้างนะครับ
ในที่สุดทั้งคู่ก็ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลงไปแล้วครับ
ปวดหัวมากเลยค่ะมึนมาก
มันเหมือนกับมีใคร
วืนวืนวืนไม่บีบมันมึนแบบ
บีบ ขมับรูอยู่ใช่ไหม
จะอุจะแบบจะอาเจียน
ถามแบบความรู้สึกจริงๆเลยนะว่าข้างในเนี่ยพี่ไม่ได้เข้าไปหรอกนะครับรู้สึกถึงมวลสารพลังงานสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆได้บ้างไหมครับ
รู้สึกเลยครับตั้งแต่ที่พี่ให้ผมนอนตรงขื่อพี่ ครับ
รู้สึกจริงๆเห็นจริงๆเหรอ
พอเนาะคือตั้งแต่เข้าไปในห้องก่อนเข้าห้องแล้วครับ แล้วพอเข้าไปก็รู้สึกแล้วครับ
แต่วันนี้รู้สึกแล้วนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้น่าจะมีจริง
ครับ
คิดว่าอย่างนั้น
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
นะครับได้งั้นเด็กๆไปพักก่อนปะนะครับขอบคุณครับ
คนอวดผียังไม่จบมารับชมการปฏิบัติภารกิจของคู่ที่2ได้ช่วงหน้าครับ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ทรีบอร์ดแบน สนับสนุนโดยผ้าอนามัยโมเดส
ห้องแรกอะพี่แต่คือไม่ทราบว่าห้องแรกเพราะอะไรเพราะตอนแรกๆที่นอนยังโอเคนะพี่แต่พอหลังๆอะรู้สึกเหมือนพี่ออนนะ ไม่ค่อยกล้าลืมตาเลยพี่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีข้างบนนะพี่จังหวะที่ผม
มันมีข้างบนอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
ใช่
ทั้งที่ห้องนั้นไม่มีอะไรเลยนะเป็นห้องโล่งๆแต่มันมีคือ
ใช่ครับ
ขวางอยู่เนี่ยนะครับถ้าเอากันที่นี่จริงๆมีไหม
ครับ
มันสัมผัสความรู้สึกมากกว่าค่ะ อย่างตอนที่กอดเสาอะค่ะ ก็รู้สึกว่า ไม่ได้อยู่คนเดียว
ผมว่าน่าจะมีนะพี่
น่าจะมี
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไม่มีครั้งที่สองแน่นอน
<laughs> วันนี้ขอบคุณน้องๆ4คนมากยังไงมีโอกาสหน้าเจอกันนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราคงจะพักตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามต่อคนอวดผีของเราครับ
สายการบินบางกอกแอร์เวย์ โบตันทริปเปิลมิน